มิทีน นี่ออกจากบ้านมานึกว่าจะแน่ที่แท้ก็มาเป็นไรเดอร์นี่เหรอ
สวัสดีครับ คุณหญิงแม่
กลับบ้านกับแม่แล้วก็ไปแต่งงานกับหนูนี่นิวอย่าทำให้เรื่องมันวุ่นวายไปมากกว่านี้
ผมไม่มีวันแต่งงานกับนี่นิวแน่นอน
อยู่บ้านสบายๆแกไม่ชอบแกอยากมาลำบากแบบนี้เหรอ
ผมยอมลำบาก
ได้เลยแม่จะคอยดูว่าแกจะไปได้สักกี่น้ำแล้วอย่ากลับมาง้อแม่แล้วกัน
อ้าวคุณมานั่งทำอะไรอยู่ตรงนี้เลิกงานแล้วเหรอ
พอดีเครียดๆไม่รู้ว่าจะไปที่ไหน
คุณมีปัญหาอะไรบอกฉันได้นะ
เดือนนี้ไม่รู้ว่าจะมีเงินจ่ายค่าห้องไหมไม่รู้ว่าจะทำยังไง หาที่ไหนไม่ได้เลยเงินก็ไม่มีน้ำมันรถเราก็หมด
เอาอย่างนี้ไหมล่ะถ้าคุณคิดอะไรไม่ออกไปพักอยู่ห้องฉันก่อนก็ได้
จะรีเหรอครับ คุณไม่กลัวผมเหรอ
ไม่กลัวหรอกค่ะคนลำบากก็ต้องช่วยกันฉันก็ลำบากเหมือนกันฉันเข้าใจค่ะ
เฮ้ยเบื่อสุดๆเลยทำงานทั้งวันขี้เกียจและลาออกดีกว่า
เออ ถ้าไม่กลัวว่าไม่มีเงินซื้อลิฟต์ฉันลาออกไปนานแล้ว
ชีวิตที่เป็นลูกจ้างนี่เหนื่อยเนาะแล้วตอนไหนจะรวยสักทีวะ
สวัสดีครับ ผมมาทำงานเป็นไอทีวันแรกครับ
โอ้ยแก หล่อมาก
น้ำพริกนี่มันสเปคแกเลยปะ
อย่าเสียงดังไปเดี๋ยวพี่เขาได้ยิน
ห้องน้ำไปทางไหนครับ
เดินตรงไปแล้วเลี้ยวขวาเลยค่ะ
เอ๊ะเมื่อกี้ใครบ่นว่าจะลาออกนะ
ก็ไม่รู้สินะอยู่ดีๆก็รู้สึกว่าขยันขึ้นมาเลยอะ เลิกงานละขอสวยนิดนึงแล้วกันเผื่อว่าจะเจอพี่เอ็กซ์อยู่หน้าร้าน
โหเลิกงานแล้วจะแต่งหน้าสวยไปไหนเนี่ย
แกว่าพี่เอ็กซ์จะกลับแล้วหรือยัง
พี่เอ็กซ์หนูมารับแล้ว รอนานไหมคะ
ไม่ครับ พี่เพิ่งออกมา
แกพี่เขามีแฟนแล้วอะ
เออ นี่แหละเหตุผลที่ควรจะลาออก
ไปชมพู่กลับบ้านกัน เดี๋ยวตอนเย็นพี่พาไปกินชาบู
เฮ้ยไม่หล่อแล้วยังมีแฟนอีกป้าแกรีบกลับบ้านพรุ่งนี้ต้องมาทำงานแต่เช้า
ช่วยด้วยผีหลอก อย่าหลอกหนูเลยหนูกลัวแล้ว
เสร็จฉันแน่
หนูกลัว
ไปไหนไม่รอดหรอก
ฮะ
เฮ้ยนี่มัน
ผีแวมไพร์แกเป็นผีฝรั่งมาอยู่ที่นี่ได้ยังไง
ผีแวมไพร์ แถวนี้มันเป็นที่ของข้าข้าอยู่มาหลายร้อยปีแล้วถ้าแกอยากหลอกก็ไปหลอกที่อื่นไป โอ้ยวันนี้ไม่ได้หลอกคนเลยเพราะไอ้ผีแวมไพร์นี่แหละ ไล่ก็ยังไม่ไปอีกบอกแล้วไงแถวนี้ข้าเป็นเจ้าถิ่นไป
ยายปอบมันเป็นผีฝรั่งมันฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่อง
เออ จริงด้วย
ข้าว่าให้มันอยู่กับเราก็ดีนะเวลาหลอกคนจะได้น่ากลัวขึ้นอีก
ก็ดีนะผีปอบผีตานีผีแวมไพร์
ผีหลอกแม่ผีหลอก ออกไปนะออกไปนะผีแวมไพร์เป็นผีฝรั่งฟังภาษาไทยไม่รู้เรื่องหรอกแม่
เดี๋ยวนะ เอาแปลว่าออก โกแปลว่าไป เอาโก เอาโก เอา Go go. กุ๊บกิ๊บแม่ไปเจอแอปนี้มา แอป 51Talk เป็นแอปเรียนภาษาอังกฤษออนไลน์สำหรับเด็ก เรียนตัวต่อตัวกับครูชาวต่างชาติเลยนะ หนูจะเก่งภาษาอังกฤษเร็วมากๆเลย
ครูจะดุกว่าผีไหมแม่
ไม่เลยลูกครูที่นี่ใจดีมาก เขาอบรมเทคนิคการสอนและจิตวิทยาเด็กมาแล้วกว่า 100 ชั่วโมง แถมมีครูให้เลือกมากกว่า 20,000 คน ที่สำคัญหลักสูตรออกแบบให้เหมาะกับช่วงวัย เรียนสนุกมีเกมมีสติกเกอร์ ตกแต่งภาพเรียนสนุกไม่มีเบื่อแน่นอน
แม่จะให้หนูเรียนเหรอ
ใช่ หนูจะได้เก่งภาษาอังกฤษ เวลาผีแวมไพร์มาหลอกเราเราจะได้คุยกับมันรู้เรื่อง
จริงด้วยแม่
51Talk ดาวน์โหลดและทดลองเรียนฟรี หนูลองทดลองเรียนดูก่อนนะว่าชอบไหม
โอเคค่ะแม่
Want to go somewhere else this time?
Of course, City tour can be really fun.
Yes, okay, very good, very good.
In Australia.
Very good. In Australia.
New York.
Yes, where?
US.
Where is New York? In US.
Get out.
Get out แปลว่าอะไรลูก
แปลว่าออกไปไงแม่
เอ้า ไม่ใช่ out go หรอกเหรอ กุ๊บกิ๊บผีมาอีกแล้วลูก
เสร็จฉันแน่
Get out! Get out of my house right now! My mom and I are good people. We've never hurt you. Please don't hunt us.
I want to be friends with you. You can speak English just like me.
Sure, I learned from the 51 Talk app.
Wow! Can you be friends with us, the ghost?
Sure. If I be friends with you, don't haunt us.
Absolutely, darling.
พูดอะไรกันไม่เห็นรู้เรื่องเลย
สงสัยเราต้องโหลดแอป51Talk มาเรียนกันแล้วล่ะ
วันนี้อัญชีจะพามา recap งาน TikTok Shop Creator Lounge 2025 ไปดูกันเลย งานก็จะจัดที่พาร์คสีลมชั้น 8 เป็นออฟฟิศของ TikTok พอเรามาถึงก็จะมีพี่เขาพาขึ้นไปข้างบนเลย นี่ถึงแล้ว ก่อนเข้างานก็มีป้ายให้ถ่ายรูป feel เหมือนตรงนี้คือจุดเช็คอินที่ทุกคนต้องถ่าย และเขาก็มีอาหารว่างให้ด้วย แล้วแต่ละคนก็จะได้สติกเกอร์แปะเสื้อ มาเขียนชื่อช่อง จะได้รู้ว่าใครมาจากช่องไหนบ้าง แขกรับเชิญในวันนี้คือคุณเบล มาให้ความรู้และเทคนิคที่จะช่วยให้เราทำคลิปปักตะกร้าได้แบบไวรัลและมีคุณภาพ และได้รู้เทรนด์ที่จะมาในปีนี้ เดี๋ยวอัญชีพาไปดูบรรยากาศภายในงานกัน เย้ ตอนนี้เราเลิกงานแล้วเรียบร้อย แต่ทุกคนดูสิ เราได้ของแถมจาก TikTok มาเป็นตะกร้าเลย คือ I love TikTok มาก recap วันนี้คือสนุกมากและได้ความรู้ไปอีก พี่ๆในงานทุกคนก็น่ารักกันมาก รู้สึกเป็นเกียรติที่ได้รับเชิญจาก TikTok ฝากช่องอันนาช็อปไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะ ไปแล้ว บ๊ายบาย
อะ
อ๋อ ขอโทษค่ะ
โอ้นิวโอ้ไม่เจอกันนานเลย
พี่พรเดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะนิวต้องรีบไปธนาคารค่ะ
เดี๋ยวนิวมีตังค์ให้พี่ยืมไหมช่วงนี้ลูกพี่เปิดเทอมน่ะตังค์ไม่พอ
แล้วพี่พรไม่ได้ทำงานเหรอคะ
ทำแต่มันไม่พอหรอกก็พี่น่ะหาเช้ากินค่ำพูดไปคนรวยแบบนิวก็ไม่เข้าใจหรอก
ไม่พอก็ต้องหาเพิ่มสิคะพี่พร
พี่จะเอาเวลาที่ไหนไปทำไม่อยากให้ยืมก็บอกมาตรงๆคนรวยเนี่ยพูดอะไรก็พูดได้หมดแหละไม่เข้าใจคนจนอย่างเราหรอก
นี้สเปรย์ล็อกเมคอัพเพนเนอรี่มีทั้งหมด 3 สูตร ใครที่ผิวหน้ามันเจ๊แนะนำสูตรสีเขียวเลยค่ะ
คิดตังค่ะ
ได้ค่ะ
เจนี่ขยันจังเลยนะคะ ทั้งไลฟ์สดทั้งขายของหน้าร้าน
ค่ะ เดือนนี้มีห้องว่างค่ะ อ๋อ อยากเข้ามาดูห้องก่อน ได้ค่ะ เดี๋ยวเจ๊ออกไปเปิดห้องให้ดูค่ะ ฮะ ตี 1แล้วเหรอเนี่ย ตายแล้วทำงานจนลืมดูเวลาเลย ไปนอนดีกว่าพรุ่งนี้นัดลูกค้า6 โมงเช้า
เที่ยงแล้วขี้เกียจออกไปซื้อข้าว สั่ง LINE MAN ดีกว่า โอ้โห น่ากินทั้งนั้นเลยอ่ะอิ่มแล้ว อร่อยทุกอย่างจะกินไม่หมดทุกอย่างเลย
พี่พร วันนี้เจ๊มีธุระอยู่ทำโอทีไหม
ไม่เอาหรอกค่ะเจ๊ แค่นี้ก็เหนื่อยจะตายอยู่แล้ว จะมาทำโอทงโอทีอะไรอีกว้ายเลิกงานแล้ว นอนดูซีรีส์ดีกว่า ถึงตอนไหนแล้วนะ ฮะ นี่มัน9 โมงแล้ว ไปทำงานไม่ทันแล้ว โอ้ยเมื่อคืนดูซีรีส์เพลินไปหน่อย เจ๊ วันนี้หนูลางานนะคะ ค่ะค่ะค่ะ หาเงินค่าแรงไปเลยค่ะ หูแม่ลูกยายแดงบ่นี่
ใช่ค่ะ ไม่ได้เจอกันนานเลยคุณแม่สบายดีไหมคะ
ป้าดจิโดป้าดลูกสาวเพิ่นตั้งผู้จบผู้งามเว้ากับม่วนม่วนหันมาเบิ่งลูกเจ้าของนี่เฮ็ดตึซื่ออยู่เว้ากับโปกโปกหุย
กันแดดมิซูมิกับน้ำหอมคิวเพสนะคะ เป็น 859 บาทค่ะคุณแม่
อู้ยายแดงคือสิสบายเนาะลูกเป็นจงเป็นเจเปิดร้านใหญ่โตคือสิมีหน้ามีตาอุ้ยเลยเบิ่งลูกเจ้าของดูเฮ็ดซื่อๆอยู่แต่ละมือหมุนแต่อยู่ในป่าอย่าง
สวัสดีค่ะ ที่ฉันยื่นกู้ผ่านแล้วใช่ไหมคะ มีเงินต่อทุนแล้วไม่ต้องเซ้งร้านแล้ว
เฮ็ดจังได๋ลูกโตสิได้คือลูกเพิ่นบอกสอนหยังก็บ่เอา ฮะ มาเหมียวลูกยายสมตัวนั้น มาเหมียวมาเฮ็ดงานอยู่นี่บ่
เอ้าแม่พรสวัสดีค่ะ
ป้าดเรียนจบไปได้เฮ็ดงานสบายเนาะเฮ็ดคอมเฮ็ดบัญชีนั่งตากแอร์เย็นซวยๆชมพู่เบิ่งหมู่เรียนมานำกันเดี๋ยวนี้เขาคือเป็นหน้าเป็นตาให้พ่อให้แม่แท้
ค่ะ
แม่เมียก่อนเด้อลูกหลาเด้อบ่รู้เจ้าของดูบ่ได้ดังใจจักอย่างบ่ได้เป็นหน้าเป็นตาให้จักอย่าง
แม่ เดือนนี้เงินหนูบ่พอใช้เลย มีให้ยืมจัก5,000บ่สิจ่ายค่าห้องพร้อม
ชมพู่เงินขายยางงวดนี้ได้เท่าไหร่ยังบ่ได้ให้แม่อยู่เด้
ก็ขายได้40,000ก็โอนให้แม่แล้วค่ะเด้แม่บ่ได้เบิ่งบ่
โอ้ยงวดใดก็เห็นแต่40,000 40,000บ่เห็นมันพัฒนาไปน่ะบัดได้สิได้รวยนำเขาจักเทื่อนี่
เฮ้ยจะสิเอาเดือนเท่าใดยายเดือนละเป็นแสนคุณบอกถ้ามันสิยากล่ะก็ลาออกจากการเป็นแม่ข่อยซะข่อยเมื่อย พี่คะ มีแชมพูอะไรที่ช่วยลดอาการคันหัวไหมคะ
มีค่ะ แนะนำแชมพูดอกบัวคู่ค่ะ อันนี้ช่วยลดอาการคัน
ไม่ใช่คันแบบนี้ค่ะพี่
แล้วคันแบบไหนล่ะคะ
ก็แบบมันคันนะพี่มันคันนะ
เออ ก็คันไงเนี่ยช่วยลดอาการคัน
ไม่ใช่คันแบบนี้อะพี่
รังแคเหรอ
ไม่ใช่ค่ะ
หัวมัน
ไม่
หนังศีรษะแห้ง
ไม่ใช่ก็บอกไม่ใช่ไง
หรือว่า งอก
ไม่ใช่
แล้วสาเหตุมันเกิดจากอะไรล่ะคะที่มันคันน่ะ
มันเกิดจาก เหาค่ะ
นี่เลยค่ะ แชมพูหนูน้อยนา ไม่เหม็นไม่แสบตาอ่อนโยนต่อผิวและหนังศีรษะ
มันใช้ยังไงคะเนี่ย
ใช้ง่ายๆ แค่หมักทิ้งไว้ 20-30 นาทีค่ะ ว่าแต่ทำไมถึงมีเหาล่ะคะ ไม่ได้สระผมเหรอ
ลูกที่บ้านอ่ะมันไปโรงเรียนมันเอาเหากลับมาด้วยค่ะ
อ๋อ ค่ะ ใช้ดูนะคะ เดี๋ยวก็ดีขึ้นค่ะ
พอลล่าวันนี้เธอได้อะไรมาใส่บาตรเหรอ
ก็มีไข่ต้มตั้ง2 ฟอง แล้วก็ขนมเทียนอีกตั้ง4 ชิ้นเนี่ย แล้วเธอล่ะได้อะไรมาน้ำพริก
ฉันได้น้ำพริกปลาทู เมนูประหยัดไม่เสียเงินสักบาท นั่นเธอเอาถุงมาทำไมอ่ะ
เดี๋ยวใส่บาตรเสร็จเธอก็รู้เองแหละโอ๊ยวันนี้ฉันรู้สึกอิ่มบุญ
มิก้าไปได้แล้วใกล้เวลาพระฉันเช้าแล้วมัวแต่กินอยู่นั่นแหละ
ชิ้นสุดท้ายแล้ว
เออนะเดี๋ยววันนี้ก็มีคนเอามาตากบาตรอีก
วันนี้จะเอาขนมเอลเซ่มากินเยอะๆเลย
สาธุ อิ่มบุญมากเลยวันนี้
ไป พระฉันเสร็จแล้วไปเก็บถาดข้าว
พ่อหนุ่มพ่อหนุ่มพ่อหนุ่มเอามานี่ฉันจะถือช่วย
ไม่เป็นไรครับคุณนายครับไม่เป็นไรครับ
บอกว่าเอามานี่ไงฉันจะถือช่วย รสมะพร้าวรสโปรดฉันเลย โอ๊ยฉันพลาดไปแล้วกระติบข้าวมาเล็กเกินไป
นี่ฉันชอบรสวานิลา รสใบเตยสามีฉันก็ชอบ
พอดีเลยเก็บไปให้สามีกินกับกาแฟตอนเช้า
ฮะขนมหมดเลยป้าสองคนนี้มาวัดทีไรขนมหมดทุกทีเลย
อะไรยะฉันไม่หยิบก่อนตัวเองมาช้าแล้วจะมาโวยวายทำไม
ผมชอบกินเอลเซ่เอาเอลเซ่มา
นี่มันของฉันฉันก็ชอบกินเหมือนกัน
เอาเอลเซ่มาผมอยากกินเอลเซ่
โอ้โหป้ากะจะเอาไปเปิดร้านขายเลยไงมาทำบุญเอาไข่ต้มมาฟองเดียวแต่ตอนกลับหอบเอลเซ่ซะเต็มตะกร้าเลยนะป้า
ก็เอลเซ่มันอร่อยฉันชอบกิน
ก็ไม่คิดจะแบ่งคนอื่นเลยเลยไงครับแต่งตัวดีมีฐานะแต่มาแย่งขนมเด็กวัดกินเนี่ยนะ
พอลล่าเธอให้เด็กนั่นไปเลยเดี๋ยวเธอมาแบ่งเอากับฉัน
เอาไปไอเด็กวัดพวกนี้เสียแผนฉันหมด
ว้าวกินชาไทย น่ากินมาก
กินทีไรก็อร่อยทุกทีฟินสุด
ๆขนมเอลเซ่ถูกใจถูกใจใครๆก็อยากชิม